โอเคครับเนาะขอแจ้งข่าวสารนิดนึงนะครับวันอังคารนี้พอดีผมมีไปทำธุระนะครับเนาะก็ น่าจะไปทำทั้งวันเลยอาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับอาจจะเป็นช่วงประมาณค่ำๆประมาณ6 โมงนะครับเนาะยังไงก็รอคลิปได้เลยนะครับเนาะส่วนคลิปไอเดนเนี่ยจะตามมาทีหลังนะครับ โอเคครับกลับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเนาะวันนี้เราอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า อีโว อาชา นะครับเนาะความสามารถแรกก็จะเป็นใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส 85% เลือก landmark ที่เราต้องการและส่งไปพร้อมกันนะครับเนาะ ก็คือ หลังจากส่งก็คืออันดับแรกมันจะส่งฝ่ายตรงข้ามไปก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะไปตำแหน่งนั้นด้วยเช่นกันอย่างไรก็ตามนะครับ หากฝ่ายตรงข้ามเขาป้องกันการเคลื่อนย้ายอย่างเช่น 10% ยกเลิก skill เคลื่อนย้ายหรือจะเป็นจำพวก หมวกป้องกันอะไรแบบนี้เนี่ยมันจะมีแค่คุณเท่านั้นที่เคลื่อนย้ายไปนะครับเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อ skill ส่งไปด้วยการแสดงผลนะครับ skill ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย จะไม่ได้รับผลนะครับเช่นไอเรียกตัวทันทีของลิลิธหรือว่าบอดจับใยแมงมุมนะครับเนาะ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของเรานะครับ 75% ชาร์จโล่นะครับสูงสุดของ2ขั้นนะครับเนาะโดย แล้วก็มีความสามารถติดดาวนะครับเนาะก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark ของฉัน 70% กักขังฟองสบู่นะครับ แล้วก็ความสามารถนี้ก็เหมือนกับอาชาปกติเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะมาเป็น 80% โยนกงจักรซึ่งจะขโมย 30% ของ marble นะครับเนาะให้กับฝั่งตรงข้ามแบบสุ่มและย้ายทันทีนะครับเนาะ หลังจากนั้นก็จะตัดไฟนะครับเนาะ แค่นั้นแหละเนาะก็คือโยนกงจักรเสร็จขโมย marble ย้ายไปหาฝ่ายตรงข้ามบังคับตัดไฟนะครับเนาะ ประมาณนี้เนาะเอาจริงแล้วนะครับถ้าใครมีไว้อาชาหรืออาชาแล้วไม่จำเป็นต้องทำนะครับเนาะเว้นนี้เพราะเนื่องจากตัวของมันเพิ่มมาเปอร์เซ็นต์นิดหน่อยแล้วก็ มีความสามารถหนึ่งก็คือขังฟองสบู่ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันแทบจะเป็นหมัดและไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนะ ผมเลยคิดว่าความสามารถนี้ก็ คือเหมือนมีก็มีเหมือนไม่มีนะครับเนาะไม่ค่อยจะมีอะไรประโยชน์มากเท่าไหร่นะครับเนาะ แล้วก็ผมได้ทำการอัพ buff มาแล้วนะครับ buff ของเขาก็จะทำก็จะเป็น แปลนยานแล้วอุปกรณ์เขียนแบบเคลื่อนย้ายจะไม่ได้ละเมื่อก่อสร้าง 50% เด้งไปยังตำแหน่งที่ยืนไม่แสดงบวก10นะครับแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของเรา 50% เพิ่มค่าผ่านทาง2เท่า และเลือกย้ายไปยังพื้นที่ของฉันนะครับเนาะ แนวทางในการเล่นสำหรับตัวนี้นะครับเนาะ perk เอ้ยไม่ใช่ perk เลย เซตที่เราจัดไปจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ แต่จริงๆเซตที่ให้ work จริงๆนะครับเนาะก็จะเป็น หมวกไทเทเนียม แล้วก็ไพ่ทาโร่ Dark Bear แล้วก็เอาเป็นทางด้าน Dancing Paintboard ไปนะครับเนาะก็คือ ไอที่ว่าเป็นป้ายสีอะไรเนี่ยเดี๋ยวหาให้ดูก่อนเนี่ยครับเนาะเอา Dancing Paintboard ไปแล้วก็เอาถุงมือไททันไปนะครับแค่นี้ก็จะโหดแล้วนะมันเป็น อุปกรณ์มันเป็นเซตมาตรฐานสำหรับสายอาชาสายที่ยังไม่ ที่มี buff อยู่นะครับเนาะไว้อีโวอาชานะครับเนาะแต่ถ้าเกิดมี buff หมดนะครับก็ให้ถอดไพ่ทาโร่ Dark Bear ออกแล้วก็ใส่เป็นแปลนยานอวกาศนะครับเนาะ มันก็จะ work กว่านะครับผมว่า โอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับเนาะก็ทางด้านตัวนี้เนี่ย อาชาเป็นอีกตัวนึงที่เล่นล้มสนุกและเป็นตัวที่ชาร์จโล่ได้ไวมากนะครับเนาะคือตัวมันเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการชาร์จโล่เมื่อตกพื้นที่ตัวเองสูงมากนะครับเนาะมันก็เลยเป็นตัวที่ ชาร์จโล่ได้ไวๆนะครับเนาะข้อดีของมัน แล้วก็ตัวมันนะครับเนาะก็เป็นตัวที่สลายโล่ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะมันโยนกงจักรหนึ่งครั้งมันก็สลายโล่ได้ทันทีนะครับเนาะ เอาละมาเจอทางด้านโกลเด้นคาเรนนะครับเนาะโอเคครับเขามีหมวกไทเทแล้วก็เป็นดูโอ เดี๋ยวเราเลือกเป็นผลกระทบดีกว่าเนาะ จังหวะนี้กะ6ไปครับเนาะ คือไวอาชาเนี่ยมันเป็นยังไง มันเป็นตัวละครสาย ล้มละลายนะครับเนาะ ตัวเซตที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับมันจะแพ้อย่างเดียวคือตัววิตอรี่นะครับเนาะ อันนี้คือข้อเสียของมันนะคือมันจะแพ้ตัววิตอรี่โหดๆเช่น ไอรินพวกวิก turn เดียวอะไร one turn kill อะไรนั้นนะครับเนาะมันจะค่อนข้างแพ้ทางเนาะ นะครับเนาะโอเคครับกลับเมืองไปครับเนาะเอาจริงผมกลับผิดนะ พลาดว่ะ แล้วก็ติดตั้งกับดัก spy ไปเนาะเดี๋ยวดูก่อน ตั้งไว้ที่12ก่อนนะโอ๊ยตั้งผิด <laughs> ไม่เป็นไรนะก็เซตที่ผมใช้ก็จะเป็นโอเคเขาเลือกมาเป็นทำลายอาคารเนาะ เซตที่ผมเลือกมาเป็นก็จะเป็นถุงมือไททันหมวกปีกเฮอร์มิสแล้วก็ไพ่ทาโร่หมีแล้วก็กับดัก spy นะครับเนาะสาเหตุที่ผมไม่ได้จัดตามนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีอันนั้นนะครับเนาะไม่มีไอ้ Dancing Paintboard เนาะ แล้วก็สาเหตุที่ผมเอาอันนี้มานะครับเนาะเอาไว้ใช้ เอายกเลิกค่าผ่านทางมาใช้นะครับเนาะตัวมันควรจะมียกเลิกค่าผ่านทางในตัวนะครับ skill ตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามแล้วยกเลิกอะไรประมาณนั้นแหละเนาะ โอเคจังหวะนี้ขว้างกงจักรไปครับเนาะเอาละครับนี่คือสาเหตุที่เราต้องเอาถุงมือไททันมานะครับเนาะเห็นไหมครับเราวางอย่างนี้ครับแล้วก็สร้างแล้วก็ขังฟองเข้าไปเลยนะครับเนาะเห็นไหมครับนี่คือข้อดีนะครับเนาะ จังหวะนี้เราย้ายกลับไปครับเนาะ เขาไม่ได้ลงมานะเดี๋ยวเราไปบังคับเขาลงมาดีกว่าเนาะ โอเคครับว้าไปหาเขาเนาะ อ้าวเหมือนจะไม่ออกนะขว้างกงจักรแต่ไม่เป็นไรครับเนาะ โอเคครับ โอเคขโมยมาเพิ่นเขาเนาะย้ายไปหาเขาอีกรอบนึง โอเคครับเนาะ ถอย8ไปครับเนาะแต่ออก7ไม่เป็นไรเนาะ ไปเมืองเลยครับเนาะแล้วเดี๋ยวเราขว้างกงจักรอ้าว แล้วเหมือนเขาจะไม่ออกนะนั่นอ่ะเดี๋ยวนะ ขว้างกงจักรบางครั้งก็ไม่ค่อยออกนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เหมือนเขาจะมาดูดเรานะแต่เหมือนไม่ออกนะ คือสาเหตุที่ผมต้องใช้หมวกปีกเฮอร์มิสนะครับหมวกมันเก่าแล้วนะจริงๆอ่ะแต่เพราะว่าคือตัวมันมียกเลิกค่าผ่านทางนะไอตัวหมวกนั้นอ่ะ แล้วหมวกอันที่เหลือผมไม่มียกเลิกค่าผ่านทางเลยนะครับเนาะ เอ้ยไม่ใช่อะไรตัดการ์ดนะพูดผิด ไอหมวกนี้มันเป็นหมวกเดียวที่ผมมีออฟตัดการ์ดนะครับเนาะเลยอยากจะ เลยต้องเอาหมวกนี้มาใช้เนาะแก้ขัดไปก่อน คือตัวล้มแล้วมันไม่มีตัดการ์ดมันเล่นยากนะครับนะ โอเคครับโยนกงจักรไปหาเขาเลยเนาะ ว้าไปสักหน่อยเนาะ โอเค อย่าเลือกมาเมืองนี้ก่อนเนาะโอเคเขาบังคับเขาลงมาเลยเนาะ โดนไพ่ทาโร่เมืองแพงไปครับเนาะ โอเคครับล้มละลายไปเนาะ เรียกได้ว่ามันเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่สลายการป้องกันได้รวดเร็วมากเลยนะ ก็ สำหรับใครที่จะทำเว้นนะครับผมว่านะถ้ายังไม่ปิดก็รอก่อนได้นะครับเพราะว่าเว้นหมดวันอังคารนี้นะครับเนาะใจเย็นๆค่อยๆทำก็ได้นะ โอเคเจอไปดาร์กซิกด้วยนะ เอามาเป็นขังคุกเลยดีกว่าเนาะ อันตรายครับเนาะเดี๋ยวดาร์กซิกเล่นเอาได้เนาะ พยายามสร้างแรงให้ได้เยอะที่สุดเนาะ โอเคไม่ออกไม่เป็นไรครับเนาะ โอเคครับได้เบิ้ล10เนาะพอได้อยู่ โอเคแปนยังคงไม่ออกนะครับเนาะ กะ8ออก6ไม่เป็นไรครับเนาะถือว่ายังสวยอยู่เนาะ โอเคครับเด้งไหมโอเคเด้งนะครับเนาะคว้างกงจักรไปนะ ย้ายไปหาเขาเนาะ สร้างเมืองดักไว้ก่อนนะครับเนาะ เคกดักไว้เนาะ ย้ายมานี่ครับเอาโล่ก่อนเนาะตอนนี้ยังไม่มีโล่แล้วโล่ไม่ออกนะครับเนาะ ชาร์จโล่บะมันก็ไม่ค่อยออกนะจริงๆอ่ะ จะเห็นได้ว่าความสามารถขังฟองจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับเนาะมันจะไม่ค่อยเราจะไม่ค่อยได้เห็นมัน มาเอามาใช้งานสักเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดดาร์กซิกได้ทอยคนแรกนี่ผมว่าเขาน่าจะจบ one turn kill ไปเรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับเนาะเขาทอยไปครับแต่ว่าออก5นะยังดีครับเนาะ ถือว่ายังพอได้อยู่นะ เขาไม่ได้ชาร์จโล่นะครับเนาะต้น turn โอเคครับเนาะ โอเคเหมือนเขาจะไม่ได้ทอยตกเมืองเรานะโอเคครับ เขาจะไป merge เมืองเราแล้วนะโอ้โหถือว่าไวมากเลยนะ โอเคครับ กะ12ไปเนาะ ไว้อาชาเป็นตัวที่แพ้ฟองสบู่นะครับเนาะตัวมันแพ้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวเลยนะ โอเคครับเนาะเขามียกเลิกเขามีกันนั้นอยู่เนาะ กะ12เอาไปอีกรอบนึงเนาะ เราต้องรีบสลายโลกเขาหน่อยแล้วเนาะ ไม่เหมือนจะไม่ได้ขว้างกงจักรนะ ไม่เป็นไรครับเนาะเราได้กลับมาตรงนี้เนาะเราในขว้างกงจักรออกไหมไม่ออกนะ งานงอกแล้วนะอุ้ยลืมไปว่าเบิ้ล2รอบแล้ว ลอยไปเกาะล้างเลยเนาะไม่เป็นไรครับทอยออกมาได้ โอเคครับขว้างไปหาเขารอบนี้ ทะลุเหมือนจะไม่ทะลุหมวกนะ โอ้แย่แล้ว เหมือนจะไม่ออกนะครับไอส่งไปด้วยกันนะ 85% มาแล้วครับเนาะปัญหามาแล้วนะ เขาจะโดนขังแล้วนะครับนะ โอเค12มานะ โอเคย้ายไปหาเขานะ โอเคการเต้นนั้นที่น่าหลงไหลเนาะย้ายมานี่ครับเนาะ แต่เหมือนมันจะไม่บังคับย้ายเขานะ โอเคเดี๋ยวตั้งไว้นี่ก่อน เฮ้ยนับช่องผิดว่ะ ตั้งไว้ผิดนะต้องตั้งไว้ช่อง12นะพลาดแล้ว โอเคเขาตัดสินใจเบิ้ล2มาเลยนะ เหมือนจะมาเอาอันนี้นะโอ้ตายแล้ว นี่คือข้อเสียของอาชานะครับอาชามันจะเล่นยากนะครับตรง จุดนี้นะครับเนาะมันจะค่อนข้างแพ้สายวิตอรี่นะ ตัวมันเนาะ โอเคเข้าเอ้ยหรือว่าไปอีกสักตาวะ ไปสักตาดีกว่าเนาะเดี๋ยวลองดูหน่อย จะเล่นเซตแบบไม่มีถุงมือดีไหม เดี๋ยวขอเช็คก่อน เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าจะเล่นเป็นเซตอะไรดี จะเล่นเป็นเซตดูดดีไหม ลองเล่นเป็นเซตดูดเนาะ ไม่มีถุงมือว่าเล่นยากแน่นอนเนาะเล่นยากโคตรๆเลยด้วยแหละ อันนี้มีดูดไหมไม่มีกันดูดหรอ อะไรที่มันมีออฟ อะไรหรอวะ ช่างหัวมันเนาะไม่เป็นไรนะ ใส่หมวกมันนี้อันนี้คือลองเล่นแบบเซตไม่มีถุงมือนะ แล้วจะพาไปดูข้อด้อยของเซตไร้ถุงมือนะครับเนาะ คือไม่มีถุงมือไม่มี Dancing Paintball นี่คือเล่นค่อนข้างยากนะไวอาชาเนี่ย ถ้าตัวมันต้องมี2อย่างนี้นะครับเนาะมันถึงจะโหดนะครับเนาะ คือตัวมันก็โหดแหละแต่ถ้าจะให้เป็นจี้ฟูลจริงก็คือต้องมี2จี้นี้ผมว่านะ มันจะอย่างเงี้ยมันจะเป็นตัวที่อึดมากเลยนะครับเนาะ ถ้าเกิดอาชามีได้เอา Dancing Paintball ไปเนี่ยคือคิดดูคุณต้องสลายโล่มัน2ชั้น แล้วต้องไปสลายหมวกอีกแล้วต้องมาเอายกเลิกค่าบัตรทางอีก6ขั้นเลยนะผมว่าไม่ใช่น้อยเลยนะ โอเคครับฝั่งนู้นไม่มีอันนั้นนะ ไม่มีสลายอันนั้นนะครับนะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่มีสลายอะไรไม่มีฟองสบู่นะครับเนาะ ก็ถือว่าได้หน่อย อาชาถ้าไม่มีถุงมือไททันมันจะแพ้ฟองสบู่มากเลยนะ เดี๋ยวนะ โอเคเอานี้ไปแล้วกัน ไม่ได้เช็คให้ดีอ่ะโอเคได้อยู่เนาะ เอานี้ได้อยู่ กะ12ไปเลยนะครับเนาะ แล้วดูเหมือนฝั่งตรงข้ามนู้นเขาจะออโต้ไปนะ เป็นออกครับเนาะโอเคสวยครับเนาะเอ้าไม่ออกโอ้ตายแล้ว ทมอะไรวะควางกงจะไม่ออกนะโอ้โห 80% ไม่ทำงาน มีร้องบอกเลย โอเคครับดูดมา1ดอกครับเนาะ ขังคุกไปครับเนาะย้ายมาหาเขาสร้างโล่ชั้นที่2ก่อนเนาะ โอเคการเต้นรำที่น่าหลงไหลว้ามานี่เลยนะ บังคับเขาลงเนาะ ดักไปที่12แล้วกันเนาะ โอเคครับโดนการ์ดหมีไปเนาะ โอเคเดี๋ยวเรากดอีกสักตาดีกว่าเนาะเหมือนจะไวไปหน่อยนะเกม ก็คลิปน่าจะได้ลงวันจันทร์ก็จะเหลือเวลาอีกวันหนึ่งนะครับเนาะ ถ้าใครจริงๆแล้วอาชาปกติก็พอเอาไปเล่นได้อยู่นะครับเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยกว่านะครับเนาะอาจจะต้องลุ้นนิดหน่อยนะไม่ใช่นิดแหละ เนาะเปอร์เซ็นต์อาจจะต้องลุ้นมันจะต้องลุ้นเปอร์เซ็นต์กันหน่อยนะครับเนาะอันนี้คือนิดหน่อย แต่โดยส่วนตัวผมว่าอาชาปกติก็เล่นได้แล้วนะครับเนาะคือ EVO อาชามันไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะ คือความสามารถก็ต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะครับเนาะ ดูเหมือนว่าเราจะโดนแล้วนะครับเนาะตัวนี้มันเป็นตัวสายวิกกับคอปด้วยนะ ไม่เชิงวิกนะ แต่ความสามารถมา combo กันนะ โอเคเขาชาร์จโล่แล้วนะ เบิ้ล2ไปครับตกเกาะล้างเนาะสวย เดี๋ยวเราเลือกขังคุกดีกว่าเนาะอันตรายอันตราย อันตรายอ่ะเลือกขังคุกมาก่อนแล้วกัน ถอย4ได้ไหมเนี่ย โอเคได้อยู่ ถามว่าตัวมันทอยเก๊ไหมก็ไม่เท่าไหร่นะครับเนาะแต่ว่ามีบ้างแหละมีบ้างมีให้พบได้เห็นอยู่อะ บางทีกด2ออก8ก็มีนะก็มี ทอยเบลอเหมือนกันตัวเนี้ย โอเคย้อนลอยไปหาเขาเลยเนาะ อุ้ยโดนขังฟองซวยแล้ว นี่แหละปัญหานะครับเนาะ ตัวมันจะมีปัญหาอย่างนี้แหละครับเนาะ อ้าย ยกเลิกครับมาทางไม่ออกเนาะ นี่ครับเนาะก็คือจะให้ผมจะอันนี้คือเห็นเลยนะครับเนาะว่าตัวมันแพ้ขังฟองยังไงนะครับนะ เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับนะ นี่คือสาเหตุที่ผมบอกว่าตัวมันแพ้ขังฟองยังไงนะครับนะ ไม่ลืมไปว่าไม่ได้เอาถุงมือไททันมา <laughs> โอเคครับเบลอหน่อยโอ้ยป้องกันอะไรวะมันออกดีจัง ฮะ ป้องกัน29ออกอะไรของมันวะ ออกได้ออกดีออกเป็นอาจิน โอเคครับเนาะตัดการ์ดออกไหมออกครับสวยงามครับเนาะ เขาจะกู้ไหมเขาจะกู้ไหม เขายังมีอีกขั้นหนึ่งนะโอเคครับไม่ตัดสินใจกู้นะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะว่าเมื่อกี้อ่ะมันแพ้ขังฟองยังไงก็คือมันตัดแค่รอบแรกแต่รอบที่2มันไม่ตัดให้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเมืองแพงๆอาจจะเป็นการโดนฆ่าตัวตายได้ซ้ำไปนะครับเนาะ โอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ buff การรีวิว อีโว อาชานะครับเนาะ buff จะอยู่ประมาณ14วันนะครับเนาะโอเคประมาณนี้แหละเนาะ ก็ได้อาจจะเห็นได้ข่าวแว่วๆว่าจะมีตัวละครประจำเดือนมาแล้วนะครับเนาะก็คือช่วงประมาณต้นพฤศจิกายนแหละเนาะก็ใครที่ไม่ได้ทำอะไรก็เก็บเพชรรอไว้ก่อนก็ได้นะครับนะ โอเคครับเนาะก็ผมจะเปิดเรียนช่วง1พฤศจิกายนเนาะก็อาจจะ เวลาลงคลิปอะไรก็จะลงลำบากลงช้าหน่อยเพราะว่ามันติดเรียนเนาะผมไม่สามารถลงตามเวลาแบบรวดเร็วได้นะครับเนาะ โอเคครับแต่ว่าตอนนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตเดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับวันนี้คร่าวๆของการรีวิวก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงมากเลยนะครับสำหรับ 1,300 วิวนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ว่ายอดวิวเกิน 1,000 นะครับเนาะแล้วก็ขอบคุณสำหรับ Subscribe 46 Subscribe ด้วยนะครับเนาะอันนี้ไม่แน่ใจว่าตัวเลขมีเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะเท่าที่ดูมาเมื่อกี้Subscribe ค่อนข้าง พุ่งมากระฉูดเหมือนกันนะ10 กว่า Subscribe ภายในไม่กี่วันนะครับเนาะก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงมากเลยนะครับเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับราตรีสวัสดิ์เด้อ